ยังอยู่บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสุผู้สุคน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันยามสวยๆพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ที่ฮักแพงเนาะ ตอนนี้ก็ที่เหลียวเห็นนะก็คือแม่น้องมอสพี่น้องเก็บถ่านอยู่ ถ่านก็บ่แม่นถ่านถมบ่แม่นถ่านผีอีก <laughs> ถ่านไม้โคโลเลย จักแม่นไม้หยังอีกเพราะว่าไม่ดูอีกบ่จักตะไคร้
เมื่อกี้
ไม้จิกบ่ ไม้จิกใครอยู่คันไม่ดูหน่อย
ค้อนมันจิกหลอนเด้
อืม ทางนั้นก็สิเป็นพ่อน้องมอสแล้วก็ลุงลี่สร้างเพิ่นแล้วก็น้องบี้ เบิ่งเขตแดนหม้องสิขุด สิขุดนั่นใส่นี่เด้อพี่น้องลวดนี่เนาะ ทางนี้ก็บ่าวไข่เพิ่นกำลังลุย ออกได้จากโตเลย
สอง
สองสองเนาะ ทั้งหมดจากโตนี่
หลายโตแล้วสิบบ่จักสบายดีเนาะ
เออเป็นสิบผู้บ่ เออคือว่าแล้วอันนี้ สาวเอ็ดสาวสองโตเนาะ
อืม
เฮาสาวเอ็ดสิบแปดเนาะเฮานับนะสิบแปดโต สิบแปดโต เอามาออกสิเฮ็ด เขาเอิ้นขอซองมันบ่นี่นะ
ขาวอันนี้
เขาเอิ้นขาวบ่ตัวใดเขาเอิ้นขอซองมันนะ มันมีเยอะ
สองคือเอาซุ้มสี่แปดแต่ได้ทั้งกระซองทั้งเขาทั้งนี้ทั้งกินเงาพร้อมแล้ว
ใส่อันเดียวกันเลยบ่ อืม
หน้าอันเล็กหน้าเดียวแล้ว
เอ่อ ใส่โครงเหล็กพี่น้อง เออเป็นยังเพียกให้บ่
เพิ่นเครียดเขาขุดคุมบ่เทิงเพิ่น
เออ
เพิ่นเลยแปลคุมคุคุม
เพิ่นก็เลยสิ ลงมืออันเน่งให้แบบคักๆคันบ่ตรงอีกบัดนี้ก็หมดคำสิเว้า
โทษเพิ่นนะบัด
<laughs> เฮ็ดหม้องจอดรถพี่น้องอันนี้
ซื้อเอาเจ็ดเมตรหนึ่งนะ
หยัง
ก็ก็ซ้ายตัวนี้แล้ว
ซื้อมาต่อกันบ่
บ่ถ่ายใหม่ตัวนั้นมันสั่นแห้ง
ไปสัมภาษณ์ลุงก่อนพี่น้องเพิ่นขับรถเป็นทุกอย่าง สิได้ให้เพิ่นสอนพี่น้องเอ้ย
มาผ่ารับจะนั่งคนไหนพ่อ
เพิ่นนี่เป็นทุกอย่างเลยพี่น้อง
อ๋อที่พุทธพี่จะได้อีกที่เพียงมันทีเอาขอบเป็นแบบ
เป็นจั่งใดลุง
อ้าวสบายดี <laughs> เนาะ จะมาแล้วสั่งมาแท้เอาผ่าลักกลางอีกพระคุดได้อีกว่ะอันนี้เขาเอาเสื้อเปียกขอบพี่น้องพ่อแห้งละให้เสาอยู่กลางพ่อแห้งละ
โอ้
แห้งไปคนละเรื่องอีกแล้วคะแนนนี่โอ้ ถ้ามึงกูเป็นมึงอย่าคะแนนนี่
อ้าว
พี่ อ่าอันนี้เอาเสากลางเวลาเขาขุดกันเสาเสามันอยู่กลาง
แสดงว่าสิได้ขุดเข้ามาพี้บ่
ฮะโบแล้วเอาแนะนำออกไปสองข้างแล้วเสาอันตัวนี้อยู่กลาง อยู่กลางมันก็หักเลย
บ่แล้วเพิ่นเฮ็ดแนวนี้บ่แม่นสิได้นำเข้ามาพี้บ่ลุง
ยังว่าแล้วมันก็แหกไปกันใหญ่แล้วยังว่า อ่า
ลุงไปเฮ็ดงานอยู่ไสลุงจั่งขับรถใหญ่เป็น
ตอนนั้นนั้น ตอนนั้นไปอยู่สายใหม่
เฮ็ดงานหยังลุง
<laughs> ไปล้างรถ
เออลุงเฮ็ดขับเป็นหมดบ่
ก็บอกก็ว่าง่ายว่ากับพ่อที่ทุที่เทา
อืมแต่แต่ว่าได้เนาะลุงเนาะ
<laughs> โดยก็พอได้อยู่เกียร์ออโต้
อืม
พวกเกียร์ออโต้เนี่ยเกียร์กระปุกเกียร์กระปุกบุยคล่องพอได้
แต่เกียร์ออโต้นะคล่องบ่ลุง
โดยก็พอได้
อืมโอ้
<laughs> ขับง่ายขับง่าย
ขับง่ายบ่ลุง
โดยโดยขับง่าย
อ่าลุงเพิ่นขับรถเป็นเด้อพี่น้อง
อัน
เฮานึกว่าเพิ่น
พวกเกียร์ออโต้ขับง่ายแบบว่า
อันนั้นบ่ว่าสิบ่เป็นบ่แล้วโอ้
พวกขัดยากยากว่ะ
แม่นบ่ลุง
โดยโดยเวลาเขาออกโต้วันนั้นนี่แบบเขาเหยียบมันมันมันจะพุ่งนะ
อ่า อันคันคาดนะบ่
แต่จวด โดยโดยทำจวด
อืมแต่คันออโต้นี่สบายบ่ลุง
โดยตัวนี้สบาย ขับง่ายไว้ผู้หญิงขับก็คล่องนะ
อืม โดย
เกียร์ออโต้
ลุงไปเฮ็ดงานหลายเดือนหลายปีบ่
ไปล้างรถสองปี
เออ
แต่ว่าไม่ได้ขับรถที่สายไหมเพราะว่าถ้าแกเพิ่นให้รับรถ
คันเวลาล้างรถแล้วไผก็ได้ขับเนาะ
บ่แบบตัวนี้มันลานใหญ่มันขาดคน ถ้าลานน้อยแน่เลยเขาเจ้าสิขับเอง
อืม โดย
อันนี้แบบว่าเขามันมันแบบมันเสียหายมาถ้าแกรับผิดชอบ
คันนั้นเฮาขับนะบ่
โดยแบบว่าคันบ่มีผู้ขับรถเป็นเพิ่นแห่งหาย
อืมมัน เวลาอยากถอยรถล้างบ่
โดยโดยเวลาเขาลูกค้ามาเขาจะจอดรถแล้วเขาจะขึ้นของออฟฟิศกินกาแฟ
อืม
เขาก็แบบว่าแล้วแล้วครับไปส่งแล้วก็รับแบบว่าก็ไปรับตังน้ำน้ำมันเจ้าของรถนะเอาไปส่งรถ
อือ
เดี๋ยวแล้วครับเขาอยากลงมานะ
อืม โดย
เพราะว่าเฒ่าแก่บ่ค่อยอยู่
เออ เวลาเวลาอั่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นก็เอารถไปล้างให้หน่อยแล้วก็เอากระแจให้เราบ่
บ้าน โดยโดยโดย
เออ ลุงก็ขึ้นจัดโลดบ่
โดย
ไผสอนหรือว่าขึ้นเองบ่ลุง
ขึ้นเองเลย
เออขับเองเลย
โดยที่แรกกับคนหนองคายแบบว่า พี่อันเราอะขึ้นมานั่งเวลาขึ้นมานั่งเราว่าอายุคนน้อยกว่าคนเดินพี่ละ เพิ่นก็บอกคนนั้นนี่ก็แม่นนะเพิ่นบอกคนเดียว
อืม
ว่าในเฒ่าแก่ก็ให้แบบว่าคันบ่ขับเพิ่นให้เด้แบบว่าลูกค้าขับเขาเองยามขับเข้าไปหมองล่างแล้วก็เข้ามาเองน่ะแบบว่า เฒ่าแก่บ่พอใจบ่ได้ให้ลูกค้าเฮ็ดเอง
เออแบบว่าบ่ บ่อันเราบริการให้ลูกค้าบ่ดีบ่
โดยโดย
อืม
นี่เลยยายอ้วนแล้วคุมยายอ้วนนี่ว่า
ลุงก็เลย อืม
ก็ครับมันก็เห็นเป็นบ่เป็นก็พอได้อยู่หายามันพลาด คือเฒ่าแก่ว่าพลาดก็บ่เป็นไร
อืม เดี๋ยวเถ้าแก่รับผิดชอบเองบ่
โดยเพราะว่ามันหลายคนเลยได้ขับในร้านน่ะพังแล้ว
รถรถขับแล้วมันขับเนี่ยมัน
แบบว่าพังไปซ่อมก็
ปลอดภัยกว่าเกียร์โต้
สามสี่หมื่น
อืม ง่ายบ่ลุงรถคลัตช์น่ะ
ฮะ
ลุงก็เป็นหมดบ่
เป็นเบิดแล้ว
เออ
สิบล้อครับ
ป๊าด สิบล้อก็ขับพู้นน่ะ
แม่น
มีแต่คนเป็น
ล้อแก่ให้ดัน
เมื่อกี้รถฟอร์ดผมขับเป็นแล้วอ้าว
ของ
รถฟอร์ดบ่ลุง
โดยจนอยากลืมเลยเด้
อืม
รถฟอร์ดนี่ ตะกี้เขาเกียร์แบบว่าเขาอยู่ในสวนอ้อยได้เอา
ของรถไถใหญ่ครับเออ
อืม หยังลุง
อยู่ในสวนอ้อยแบบว่าอันนั้นนี่นะก็เคยขับอยู่บัดนี้ เฮิงๆไม่ลืมอีกแล้ว
<chuckles>
เกียร์มัน ที่แรกนะเขาไปอยู่มองกัน มองรีดน้องงัวกับครับเด้ ครับเวลาเขาดุดอันขี้งัวได้เอา
โดย อืม
เอาดุดขี้งัวกับรถตัก รถตักแบบมัน ตักขึ้นตักลงแบบเขาตักกันลักษณะแบบเป็นบานา ก็ได้ครับ มันยังลืมมันเถิงมันลืม
เออ โดย
พอดีนั่นแต่น้องมดยังน้อยแต่น้องมดอายุ
เออ อืม สิได้ให้ลุงสอนแหล้วนี่
อายุ
สอนขับรถพี่น้องเอ้ย
อายุพอดีน้องมดทั้งได้หาปีเอา
อืม
เริ่มเริ่มขับรถได้ ทำนี้แน่นี่
โดย
ไปขับหูล่าเว้ย จนมาเก้าปีสิบปีแล้วบ่ได้ขับเลยจะว่าอยากลืมได้เอาลืมได้
แต่ก็เป็นเนาะลุงเนาะเรา
โดยก็พอได้อยู่
เออคันว่าขอแต่ว่าขึ้นก็เราก็จื่อแหละเนาะ
โดย
แนวขับเป็นแหละ
โดยก็พอได้อยู่แต่ว่ามันห่างๆเฮิร์นๆก็อยากลืมนะลืม
อืม โด
ลืม
เออ
ไม่ว่าลืมมันเถื่อเขาบ่ขับเพิ่นเขาตื่นเต้น
โดยลืมอยากลืม
แบบว่ามือตีนเราสิอั่นสะ มันสิบ่อั่นตอบสนองปานใดเนาะลุงเนาะ
โดย
เต้นแล้วเขาบ่ขับ
แม่น เราบ่ได้จับเหิงเว้าซะเนาะ
โดยไปอยู่สวนไผ่กันที่แรกก็
เราบ่ได้จับเพิ่น
แบบวันนี้เอาเขาก็เขาเโฟวินจะคือค่ายรถรถไถนะ
อืม
แบบเขาใส่โค้งอันปิกอัพนะ
โดย
อันนั้นไปอยู่ห่างกันสามปี
ครับ
โดย
อืมเพราะว่านี่ขับมาหมดแล้วรถหยังก็ได้ซะว่าเนาะ
ครับแก โดยมันทางลืมแล้วอามันเหิงมันห่างเหิงเหิงอยากลืมเนาะ
อืม
เขาได้เคยครับถ้าหนึ่งสองเทื่อแล้วก็เอาแล้วบาทนี่
เออก็ส่ำเป็นแหล้วเนาะ เออ
แต่รถฟอร์ดยังลืมแล้วยังลืมแล้ว
รถหยังนะลุง
รถรถฟอร์ดที่เขาว่าบุกเบิกอ้อยนะ
รถพอร์ต
โดยที่แรกก็ได้ครับได้นะครับ
อืม
ไปอยู่สวนอ้อยเด้ แบบว่าเขาให้ดุดนั่นดุดนี่นะสนะกะ ก็ไปพามงัวกันเลยครับ
โดย
เป็นสิบปีได้เอาเนี่ยแต่เริ่มบ่ได้ขับรถมันนี่
โอ้ บ่ได้จับนั่นบ่ลุง
โดยก็อยากลืมเพราะมันห่างเหินหึง
อืม บ่ได้ธรรมดาเด้อพี่น้อง
<laughs> ที่แรกนั่น โดยที่แรก
เอาคิดว่าลุงเรา บ่เป็นที่แท้โอ้ยรถอิหยังก็เอามาหมดแล้ว บ่ได้ขับสิแต่รถไฟ <laughs> กลายน่ะเพิ่นขับมาหมดแล้วเกียร์ออโต้เกียร์กระปุก
เบนกับบีเอ็มนะ โดย
คันล่างรถเนาะลางเทื่อเขาเจ้าก็ให้ขับคือว่าเลยเนาะ
เบนกับบีเอ็มคือบ่ได้ขับโดย
บ่ได้ขับบ่ลุงเบน
บ่คือยะราคาของมัน
มันแพงเกินเนาะ
คือถ้าคือว่าง่ายว่าโดยแบบว่าถ้ามันแบบว่าพังเลยแบบว่าไปซ่อมเสียหายหลายนะ
แม่นมันราคามันแพงเด้
โดย พวก รถธรรมดาเดี๋ยวขับเบิดแล้วมันก็ขับ
อ่า ว่าง่ายซะวีโก้เนาะรถกระบะนี่ขับหมดแล้วรถกระบะนี่แต่คันพวก
โดย โดย แต่เกียร์
ปอร์เช่อัน บี เอ็ม Ford หยังอันน่ะมัน มันแพงเนาะ
เบนกับบีเอ็มบ่หารขับ
อืม
พอรู้ราคาแพง
ที่แท้มันก็ขับมันก็ขับคือกันแหละเนาะลุงเนาะ
โดยมันก็ไปง่ายๆ
เพราะมันก็เกียร์มันก็มีเกียร์กระปุกกับเกียร์ออโต้คือกันนะเนาะ
แต่ว่าเกียร์กับปุกอยากยากเอาเกียร์ยากตัวนี้
เออเออ บัดลุงลี่เพิ่นว่าเกียร์กระปุกง่ายเพิ่นว่า
เกียร์ออโต้ โดยนี่ได้ยังวดนี่ที่แหละไปอยู่สายไหมนี่นี่
เออป้าก็ขับบ่ป้า
บอกว่าเพิ่นแล้วสั่งให้ครับ
เออก็รอป้าก็ขับคือกัน
นี่ไปบ่ไปบ่
ก็ดีคือกันได้ลุง
น้อยก็ลุยอย่างเดียว
ขับเป็นก็ดีได้เนาะ
โดยเพราะว่ายามมื้อเช้าเขามาแต่เช้าดาว
อืมลูกค้านะบ่
โดยเพราะว่าเฮาอยู่ลานตลอดนี่อยู่บนตึกก็แม่น
โด เออเฮาเฮาอยู่หน้าร้านตลอดเนาะ
โดยบาดนี้ก็ บาดนี้คือพี่อันแล้วเป็นหัวหน้ากับแปดโมงพอแล้วเพิ่นสิมา
เพื่อเพิ่นสมาบ่
โดย
ก็เว้าง่ายๆซะเขาเจ้าเป็นผู้จัดการเนาะ
ผู้จัดการว่าง่ายว่าถึงเวลาแปดโมงคือเพิ่นมา
แม่น
ตั้งแต่รถมันเข้ามาได้ตั้งแต่เจ็ดโมงบ่มีผู้รับ
โดยบัด
ก็เลยจำ
บัดลุงบัดอยู่ในหั้นตลอด
โดยเขาจะเป็นคนไทยแบบว่าเขาเจ้าอัน
อืม
เขาจะพักบ้านอันนี้เขาจะไป ไปไปเช่าบ้านพักอยู่
โดย
เรือเขาเจ้าก็สูงน่ะ
อืม
แบบว่าคือ คือ ก็ธรรมดานี่เพิ่นให้เดือนละเจ็ดพัน คือว่าพวกหัวหน้าเนี่ยเดือนละหมื่นสองหมื่นห้านะ ถึงเวลาได้เขาจึงมา
โดย
คือเฮาเนี่ยเขามาแต่เช้าเนี่ยก็ลากแต่เช้าหกโมงก็ลากว่าแต่รถเขามานะ
รถเข้ามายามใดก็ได้เฮ็ดยามนั้นเนาะ
โดย
ก็เลยเป็นขับรถเนาะลุงเนาะ
ก็เลยเป็นครับ
อืม
แต่มาห่างเหินมาเนี่ยนี่ก็ลืมแล้วเอาป้าลุงนี่จักลืมลืมแล้วลืมลืม
อืม แต่ว่าคันขึ้นไปจับเทื่อนึงก็เป็นเลยเนาะ
โดยถ้าเกินจับก็สิพอได้อยู่
เออขึ้นจับก็จื้อหมดแหละมันก็อู้มาหมดแหละ
โดย
แต่ว่าคันเราบ่ได้จับเพิ่นก็แค่มัน บ่ลืมดอกแต่ว่ามันก็บ่ได้จับซื่อๆเนาะ
โดยมันแบบว่าห่าง
เออคันไขปึ๊บขึ้นไปจับพวงมาลัยปั๊บก็มันก็ชวดมาคือเขา แนวเราเป็นเลย
เพื่อ ระบบถอยเนี่ยอยากอยากยากหน่อยนึงเวลาถอย มันบ่อยากคล่องก็ได้นะถ้าบ่เปิดกระจกส่องข้างหลังได้
อืม อืม
บางคนเขาจะสิขี่แบบว่า
ยังป่าเอ้ย
วิธีเขาผู้เขาเจ้าคล่องเขาจะส่องกระจกเอา
เนาะ
เอาไปได้ส่องทั้งขาหน้าได้ปอนส่อง
ป้อนหัวออกเนาะ
โดยโดยนี่ได้ผู้โบกก็บ่จ้อย เวลาจอดทางหลังเด้นี่นะ เพราะรถเอาเข้ามามันเป็น ซ่องนึงมันสิได้อยู่สองคันมันก็บ่ได้กว้างบ่ได้เอา
อืม
แบบนี้มานี่มันเป็นสองคันเด้
โดย
เหยียบอยู่มันโดนกันพอมันเข้าล็อกหนึ่งสองคันสองล็อกสี่คัน
หม้องหม้องล้างน่ะบ่
มองมองลากแล้วเขาไปลากที่ละสองแต่หมอเอาเขาไปเสร็จเนี่ยเอาเขาที่ละสี่คัน
เออ โดย
ยังว่าโป้ไปอยู่นะฮะนะโอ้ลูกน้องเห็นรถพังกันหลายคนนะ
อืมแต่เราก็บ่ได้ให้บ่
บ่โอเคเพิ่นก็บ่ให้เพิ่นก็เสียให้
เสียให้ลูกค้าเนาะ
นิ่มบะ โดยนิ่มมันบ้านนาการเนี่ยเพิ่นเสียสี่หมื่น
อืม คันบ่ให้ขับก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะเพิ่นไผสิขับเนาะ
<laughs> บ่มีผู้ขับ เพราะว่าเฒ่าแก่บ่แม่นพวกอันแบบว่าเป็นหัวหน้าออกให้เลยดาว แบบผู้มาเป็นนั่นเสมียนเอาแบบว่า
ออกนะ
โดยผู้มาจดบัญชีนะรับเงินแล้วรับรับ
โดย
แบบ แต่หน้ามาเป็นฝ่ายบัญชีนะ
โดย
เป็นรายเลยสองเดือนสามเดือนออกลางเทื่อก็เดือนเดียวสิ้นเดือนน่ะไป
อยู่บ่ได้
โดยมันเป็นแบบว่ามันแบบว่าไปมาแล้วก็บ่เฮิงไปบ่เฮิงก็ไป
อืม
ส่วนหลายน่ะมีแต่ว่า มาสลับกันใหม่เลย
โดย
คือคนหนองคายก็มาอยู่นำข่อยน่ะก็ได้สามเดือนไปอะไรนะ
อ้าวขับรถบ่เป็นบ่
เป็นเบิดทุกแบบแต่ว่าพวกฝ่ายบัญชีที่อยู่บ่อยากได้
เออ
เงินเดือนสูงเขาอยู่บ่ได้จักเขาเป็นแบบใด
อืม
บัดลูกน้องคือข่อยนี่ก็ถูกตบ <laughs> เก้าพันหก
เออลุงนี่
โดยโดยนี่สองคนนี่เก้าเก้าพันหก
อา โอ้ยเนาะ
เอ๊ะตบ
เฒ่าแก่นะต้มน่ะ
โดย
อ้าวคือว่าดีอยู่คือต้มลูกน้องเนาะ
มีแบบว่า แบบว่าเขาเบิกเงินแล้วแบบว่าเพิ่นหักค่าแล้วเมียได้เอา หักค่าประกัน
เออโดย
เดือนแรกหักคนละ สามพัน ถ้าเจ็ดก็ขายแต่สี่
โดย
พวกเฮาสิมาเพิ่นว่าเพิ่นสิให้เพิ่นแล้วเพิ่นบ่ให้ได้
อืม
บัดเงินเดือนเฮาขอเบิกก็ช้าอีก เพราะว่าเพิ่นผิดเงินแล้วก็เลยมาเลย
เออ เนี่ยนะบ่จักเขาจังบ่อยู่เนาะ
โดย
เบิกเงินอย่างยาก
มีมาก็ออกจากห้างก็มาเลยผู้เดียวมาเลย
โดย
มาเลย ดี มาอยู่บ้านก็บ่ได้น้องแสบทีนี้
อืมก็เลยบ่ได้ลงเลย
โอ้โหบ่ได้ลงเลย
เออล่าสุดก็คือในหม้องล้างรถเนาะ
โดยโดยโดยละโดยโดยหมองลางรถ
โอ้พี่น้อง เฮาเลยบ่เคยรู้ได้ได้ยินนั่น ป้าเว้าป้ามินบ่ โอ้ลุงฮักเราขับเป็นหมดเด้อว่าซั่นรถหยังก็ได้
ไปอยู่สายไหมที่แรกก็เอาแล้วไปอยู่ก่อน
อืม โดย
เอาก่อนไปอยู่ก่อน
อา
บ้านเขาแบบว่า คนตะกี้เราไปอยู่ก่อน
โดย
กันแล้วก็ทุกเขาปลาแลนเด้ก็ไปอยู่นะฮะ
โดย
บ้านนี้ก็ บ่ พ่อน้องแทนเนี่ยว่าลืมอะไรนะ พ่อหลังแทนเนาะ ลุงของอันอันเนาะ
อืม ประดำนี้
โดย อันลูกของอาดัมนี่นะ
เออ พอน้องแทน
พ่อน้องแทน
อ่าไอแพดนี่
โดยกลับไปอยู่นหันพอก็ได้มาอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละ
อ่า เพิ่นก็ขับเป็นบ่
แรกๆพุทธ เพิ่นก็พอเป็นแล้วเพิ่นน่ะก็พอเป็นอยู่เพราะว่า
เออเฮาว่าอยู่ นำกันเนาะ
โดยส่วนคอยบ่ตกงาน
อืม
ตกงานแต่ว่าอยู่น้ำพ่อเพิ่น
อืม
ตกงานกับแม่แบบว่าไปอยู่บ้านใหญ่นี่ แบบว่าเขาเวลารถคันเขามาในใครในรถบ่เข้าผัดเฒ่าแก่เพิ่นเว้าอะนะ
อ๋อ
เวลารถเขานี่เป็นหูดับตับไหม
อ่าบ่บ่เข้าคือเว้า
บ่รถบ่เข้าบ่หาว่าเฮานั่งตบหยังตบยุงซั่นจังซี่
อ่าบ่โต
ก็ขอลาออก
บ่ตบนี่มันบ่มีลูกค้าเนาะ
มันบ่มีรถเข้า
<laughs> บ่มีรถล้างสิเฮ็ดหยังเนาะไปไปล้างรถเนาะ
บ่ก็ปก ปกติก็พอน้องมดก็บ่เคยเครียดดอกเฒ่าแก่คันว่านะเฮ็ดเวียกได้แบบว่า วันก็เฒ่าเปื่อยเอา
เนาะ
ถามป้าเจ้าก็เขาว่าบ่ค่อยล้างผู้เดียวนะ
อืมล้างรถนะ
บัดรถบ่เข้าเวลาฝนตกนี่ผัดว่า พากันนั่งตบโยงหัว
หนีเลยเนาะ
ข้อยขอลาข้อยขอลาออก ป้าเจ้าเพิ่นก็บ่ไป
ยามฝนเขาก็บ่ค่อยล้างบ่
โดยมันเป็นแบบว่า
ล้างไปก็ฝนตกใส่ซื่อๆเนาะ
โดยเป็นแบบว่าคันวันเสาร์นี่เสาร์อาทิตย์นี่แบบว่า มื้อโอ้ยหลายเอาจนบ่ได้อยู่
อืมจนบ่ได้เช้าได้
ข้าว กินข้าวแบบ
แทบสิบ่ได้กินข้าวบ่
กินข้าวแบบบ่มีเวลาเด้อเอา
อืม
แบบว่าเปลี่ยนกันไปกิน
โดย
ไปกินผู้หนึ่งแล้วก็เห็นรถถ่ายกินแล้วก็มาแล้วไป
สลับกันเนาะ
โดย อยู่หันน่ะก็จนเฒ่าเปื่อยเอาเว้ยเปื่อย
โดย
ที่แรกเพิ่นก็บ่ค่อยเว้าดอกเฒ่าแก่ใหญ่เพิ่นบ่ค่อยเว้าเด้อ วันนี้พี่อ๋องคนมาแต่นานเพิ่นเป็นลูกน้องกับแม่
อืม
แบบว่าเพิ่น เพิ่นดูแลเฒ่าแก่อีหลีนะเพิ่นก็บ่ได้ให้
อืมอันนี้เพิ่นเป็นรอง
เป็นรองแบบว่าเมาเมาทางนี้นะ คันว่าขอลาออกแล้วว่าก็ได้นี่ว่าเดี๋ยวไปก็บ่ได้มันบ่ผ่านเลย
<laughs> โดย โอ้เพิ่นไม้ให้อีกบ่แนวขุดนี่
ฮะ
ไม้ให้อีกขุดตามร่องนี่บ่
เอ้ยคือตามล็อก
อืม
อันนี้น้ำก็มาในอยู่แล้วนี่
เนาะ
โอ้ยังอ่าทำเด้อปะลุงเอ้ยบาดนี้ สิได้อันน่ะขุดคุกไปต่ออีกเนาะ
โดย โอ้เก่งพี่น้องเอ้ย
จังหวะ
จักมือสิ
ไปอยู่
จักมือสิให้ลุงเพิ่นสอน
คือเบรกคอกแท้อ้าวเอ้ยเฮิงแหละคือเอาบ่แล้วบ่แล้วครับดูเลย
โอ้ย <laughs>
ลุงอยากลืมแล้วลืมอยากลืม
เออ ของลุงลุงเลยเพิ่นขับคุมื้อเนาะ
โดย
อันนี้ห่างมาละสิบปีแต่ว่าคือว่าละสิบปีก็แนวเราเคยขับอยู่เนาะ
สิบปี
ก็เป็นคือเก่า
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้บ้าหรือเกียร์กระปุก
เกออโต้ลุง
โอ้เกียร์ออโต้ขับง่ายนะเว้ย
โดย จักง่ายบ่ง่ายนะลูกเอ้ย
ง่ายเพราะที่แรกคือเจ้าผมเคยเฮียนครับเนี่ยค่อยๆไปเรื่อยๆ
โดย
อันฮอดอาทิตย์หนึ่งบอกว่า จากกันห้าสิบเป็นเก้าสิบไปแหละเอา
อืมโดยโดยลุง
เวลามันไปทางไงก็ทางโลก
เนาะ
โดยคือทางไทยผัดง่ายเลย
มันรถหลายเนาะลุงเนาะ
โดย
ทางเฮานี่เพิ่นว่าสบายแล้วรถบ่หลาย
โดยโดยโดย
ทางไทยเพิ่นรถหลาย
พ่วงนะ เอา
คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย
ไปพักพอดีมือหนึ่งพอดี
ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
อ่าลาเด้อ
สบายดี